สวัสดีค่ะพบพี่ป้อมในรู้แล้วใจฟูกับเรื่องราวของการอ้างอิงและการลงรายการอ้างอิงค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจกับการอ้างอิง และก็การลงรายการอ้างอิง หนังสือหรือว่าเอกสารของสถาบันหน่วยงานหรือว่าองค์กรกันค่ะ เอกสารที่พี่ป้อมเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็เป็น2รายการนี้ค่ะ เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ อย่างภาษาไทยเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาค่ะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งเป็นของหน่วยงานก็คือ American Psychological Association นะคะ เรามาดูกันว่าเขามีหลักเกณฑ์ยังไงนะคะ แน่ๆก็คือว่าชื่อผู้แต่งก็คือให้ใช้ชื่อหน่วยงานนั่นเอง ชื่อหน่วยงานสถาบันองค์กร หรืออาจจะรวมบริษัทด้วยนะคะ ถ้าบริษัทนั้นเขาแต่งหนังสือ เราก็ใช้ชื่อบริษัทนั้นละค่ะ กรณีที่ถ้ามีหน่วยงานใหญ่นะคะ แล้วก็มีหน่วยงานย่อยด้วย เราจะให้ใส่หน่วยงานใหญ่ก่อน แล้วก็ตามด้วยหน่วยงานย่อยตามลำดับลงมา มาดูค่ะ มาดูรูปแบบกันเนาะ การอ้างอิงแบบในเนื้อหาหรือว่าแบบท้ายข้อความนะคะ รูปแบบก็คือในวงเล็บ จะเป็นชื่อหน่วยงานคอมมาปีพิมพ์นะคะตัวอย่างก็จะเป็นในวงเล็บสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาคอมมา 2565 นะคะ ส่วนในแบบหน้าข้อความก็ไม่ต่างกันเลย ชื่อหน่วยงานในวงเล็บปีพิมพ์นะคะ ตัวอย่างก็เป็นสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา 2000 ในวงเล็บ 2565 ในส่วนของภาษาอังกฤษนะคะ มาดูนะคะในภาษาอังกฤษก็ แบบท้ายข้อความบ้างนะคะ ก็จะเป็นในวงเล็บนะคะ American Psychological Association ปี 2020 แล้วก็หน้าข้อความก็เหมือนกันค่ะ American Psychological Association ในวงเล็บ 2020 นะคะ ในพี่ป้อมขอยกตัวอย่างในส่วนอื่นๆบ้างนะคะ ในส่วนอื่นๆ อย่างกรณีที่เป็นหน่วยงานใหญ่เนาะ เป็นหน่วยงานใหญ่แล้วก็มีหน่วยงานย่อย เราจะใช้หน่วยงานใหญ่ขึ้นมาก่อน ตามด้วยหน่วยงานย่อยนะคะ อย่างอันนี้เราอาจจะมีหนังสือของภาควิชาอักษรศาสตร์ ภาควิชาบรรณารักษ์คณะอักษรศาสตร์มานะคะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คอมมาคณะอักษรศาสตร์ คอมมาภาควิชาบรรณารักษศาสตร์ แล้วก็คอมมาตามด้วยปีพิมพ์ 2555 นะคะ เช่นกันอันนี้พี่ป้อมยกตัวอย่างเป็นของหน่วยงานหนึ่งในมหาวิทยาลัยแคนซัสนะคะ ก็จะเป็นชื่อ University of Kansas ก่อน คอมมาตามด้วยหน่วยงานย่อยของเขาก็คือ Research and Training Center on Independent Living แล้วก็คอมมา 2013 แบบหน้าข้อความก็เช่นกันค่ะ แบบบรรยายก็คือจะเห็นว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คอมมาคณะอักษรศาสตร์ คอมมาภาควิชาบรรณารักษ์ แล้วก็ในวงเล็บ 2555 ปีพิมพ์ ภาษาอังกฤษก็เช่นกันค่ะ ก็เป็น University of Kansas comma แล้วก็ตามด้วยหน่วยงานย่อย ในวงเล็บก็คือปีพิมพ์นะคะ กรณีที่หน่วยงานมีชื่อย่อบ้างล่ะ เคยเห็นใช่ไหมคะ หน่วยงานบางหน่วยงานเขามีชื่อย่อ อย่างสวทช ชื่อย่อ เราคุ้นเคยว่าชื่อย่อ ถ้าเราจะลงรายการอย่างนี้ได้ไหมนะคะ อันนี้เขาบอกเลยว่ามีหลักเกณฑ์ว่าให้ใช้ชื่อเต็มของหน่วยงานในการอ้างอิงครั้งแรกก่อน แล้วจากนั้นถึงใส่ชื่อย่อของหน่วยงานในวงเล็บนะคะ ส่วนในการอ้างอิงครั้งต่อไปใช้ชื่อย่อของหน่วยงานได้ ค่ะ มาดูตัวอย่างกันเนาะ อย่างอ่านแบบท้ายข้อความก่อนนะคะ หรือว่าแบบแทรกในเนื้อหา จะเห็นว่าการอ้างอิงครั้งแรก เห็นไหมคะ ในวงเล็บนะคะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เราเป็นรู้จักกันดีเลยคือ สวทช แต่ เราจะใช้วงเล็บเหลี่ยม เห็นไหมคะ เป็นชื่อย่อ สวทช คอมมา แล้วก็ตามด้วยปี 2556 หรือดูตัวอย่างนี้นะคะ ในวงเล็บ American Psychological Association ในวงเล็บเหลี่ยมเป็น APA คือชื่อย่อของหน่วยงานเขา แล้วก็คอมมาปีพิมพ์ ส่วนหน่วยงานนี้นะคะ National Institute of Mental Health นะคะ ในวงเล็บ NIMH นะคะ คอมมา 2003 พออ้างอิงครั้งต่อไปจะเห็นว่าเราสามารถในวงเล็บเนี่ย เราสามารถใช้ สวทช ได้เลยนะคะ แล้วก็คอมมาปีพิมพ์ หรือ APA คอมมาปีพิมพ์ได้เลยนะคะ มาดูการอ้างอิงแบบหน้าข้อความหรือแบบบรรยายกันบ้างนะคะ ก็จะเช่นกันคือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ในวงเล็บ สวทช คอมมาปีพิมพ์นะคะ อย่างอันนี้ American Psychological Association ในวงเล็บ APA คอมมาปีพิมพ์นะคะ พอการอ้างอิงครั้งต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ เราก็สามารถใช้ สวทช จุด ในวงเล็บปีพิมพ์ หรือว่า APA ในวงเล็บปีพิมพ์ได้เลยนะคะ แต่ว่าการย่อชื่อหน่วยงานนะคะ ขอให้เป็นแบบ Official นะคะ หรือว่าอย่างที่เขาเป็นทางการ ไม่ใช่การที่เรามาย่อเองนะคะ มาดูหลักเกณฑ์การลงรายการนะคะ ถ้าเป็นการลงรายการอ้างอิงนะคะ กรณีของหนังสือถ้าหากว่าผู้แต่ง หรือว่าผู้พิมพ์หรือสำนักพิมพ์เป็นหน่วยงานเดียวกัน คือเป็นของหน่วยงานเองเลยเขาจัดพิมพ์ของเขาเองเลยเนี่ย เราไม่ต้องใส่สำนักพิมพ์ในท้ายรายการนะคะมาดูรูปแบบนะคะ ก็จะเป็นชื่อหน่วยงานหรือว่าชื่อองค์กรจุดนะคะ ในวงเล็บปีพิมพ์ แล้วก็จุด แล้วก็ชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องเราจะใช้อักษรตัว N นะคะ ในวงเล็บพิมพ์ครั้งที่ถ้ามีนะคะ ถ้าเขามีพิมพ์ครั้งที่ก็ใส่ครั้งที่ด้วย แล้วก็จุด จากตัวอย่างนี้นะคะ เป็นหนังสือของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษานะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาจุด ในวงเล็บปีพิมพ์ แล้วก็จุด ชื่อเรื่องเป็นอักษรตัว N จุด แค่นี้ค่ะ จบแล้ว เสร็จแล้ว มาดูภาษาอังกฤษกันบ้างของรายการนี้นะคะ เป็น American Psychological Association คือชื่อหน่วยงานตีพิมพ์เองนะคะ แล้วก็จุดในวงเล็บนะคะ 2020 คือปีพิมพ์ จุดชื่อเรื่องค่ะ ใช้อักษรตัว N นะคะ รายการนี้มีพิมพ์ครั้งที่ เราก็จะใส่พิมพ์ครั้งที่อยู่ในวงเล็บค่ะ จุดไม่ต้องมีสำนักพิมพ์ และสรุปนะคะ การอ้างอิงในเนื้อหา ชื่อผู้แต่งก็คือชื่อหน่วยงานหรือว่าชื่อองค์กรนั่นเองค่ะ และในรายการอ้างอิงนะคะ ถ้าหน่วยงานเป็นผู้พิมพ์เองก็ไม่ต้องลงรายการสำนักพิมพ์ค่ะ ไม่ยากค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อรู้แล้วใจฟู อยากรู้เรื่องราวใดนะคะ ของการอ้างอิงแล้วก็การลงรายการอ้างอิง ติดตามรู้แล้วใจฟูค่ะ แล้วก็สามารถฝากข้อความได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ป้อมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ